ทันทีที่ได้ก้าวเท้าเหยียบบันไดขั้นแรก เหมือนได้ย้อนกาลเวลาเข้าไปสู่ห้วงของอดีต วัดร้างหรือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ที่พบณแห่งนี้ แต่เดิมเรียกกันว่าพระธาตุเถรจันทร์ ซึ่งต่อมามีผู้เขียนป้ายปิดเป็นพระธาตุแสงจันทร์ จากการดำเนินงานทางโบราณคดี วัดพระธาตุเถรจันทร์ร้างแห่งนี้ น่าจะมีอายุอยู่ในช่วงกลางพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ลงมา และน่าจะมีการปฏิสังขรณ์เพิ่มเติมในช่วงพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบสอง ถึง ยี่สิบสี่ โบราณสถานพระธาตุแสงจันทร์ถูกค้นพบเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โดยกรมศิลปากรเข้ามาขุดค้นทางโบราณคดี จากการศึกษาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ ระบุว่าเป็นวัดในสมัยราชวงศ์มังราย
คุณผู้ชมครับช่วงฤดูฝนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการมาเดินสำรวจและชมความงามของพระธาตุแสงจันทร์นะครับ พระธาตุร้างที่จะไม่ร้างอีกต่อไป ซึ่งสถานที่ที่แห่งนี้เป็นโบราณสถานเก่าที่ถูกค้นพบโดยกรมศิลปากรราวปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับ
บริเวณใกล้เคียงกันยังค้นพบสามวัดมีบันไดเชื่อมโยงถึงกัน ได้แก่วัดธาตุแสงจันทร์ วัดฤาษีชีวก และวัดพระนอน สะท้อนให้เห็นว่าสร้างในสมัยเดียวกันหรือใกล้เคียงกัน วัดพระธาตุแสงจันทร์เป็นหนึ่งในวัดร้างอรัญญิกนอกเมืองเชียงใหม่ด้านตะวันตก มีเจดีย์องค์ประธานเป็นเจดีย์ทรงระฆังบนฐานแปดเหลี่ยม มีวิหารตั้งอยู่ทางทิศเหนือ วิหารหันหน้าไปทางทิศตะวันออก ด้วยพื้นที่ตั้งอยู่บนเนินเขา ถูกจำกัดลักษณะภูมิประเทศ แผนผังของวัดจึงไม่เป็นไปตามรูปแบบ แผนผังของวัดที่สร้างในล้านนา ที่โดยทั่วไปที่วิหารจะตั้งอยู่ทางด้านทิศตะวันออกของเจดีย์ประธาน โบราณสถานแห่งนี้อยู่ภายในศูนย์ศึกษาธรรมชาติ และสัตว์ป่าเชิงดอยสุเทพ ใกล้วัดอุโมงค์ พื้นที่นี่ยังมีสัตว์ป่าเช่นวัวแดง เนื้อทราย นกยูง และสัตว์ป่าจำนวนมากปล่อยไว้ตามธรรมชาติให้ชมครับ